เป็นมิติใหม่ของประเทศไทยเลยนะครับที่มีการส่งออกไม้พยุงอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ท่านผู้ชมครับไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือไม้พยุงแต่ที่ผ่านมาสิบหกปีผ่านมามันส่งออกไม่ได้ของที่แพงที่สุดและส่งออกไม่ได้ตอนนี้นะครับเป็นมิติใหม่เลยคือบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยสามารถที่จะทำให้ไม้พยุงกลายเป็นไม้ส่งออกได้ก็คือเราปลูกพยุงเวียดนามแล้วก็ปลูกพยุงไหหลำนะพยุงไหหลำแล้วก็พยุงเวียดนามท่านผู้ชมนี่คือผลิตภัณฑ์นะฮะที่ทำจากไม้พยุงเวียดนามและพยุงไหหลำท่านผู้ชมตัวนี้นะครับตัวหนึ่งมูลค่าเนี่ยตัวละ สามแสน บาทท่านผู้ชมตัวละ สามแสน บาทสองตัวก็ หกแสน ท่านผู้ชมอันนี้คือเป็นราคาจริงที่ขายกันที่เกาะไหหลำท่านใดที่ยังไม่ได้ปลูกรีบปลูกนะครับรีบตัดสินใจเลยนะเพราะว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันเป็นไม้ที่แพงที่สุดแล้วพูดง่ายๆปลูกตามที่บริษัทหงมู่แนะนำนะครับรับรองว่าประสบความสำเร็จแน่นอนเราจะนำพาไม้ของท่านนะฮะมาสู่ประเทศเวียดนามมาสู่เถ้าแก่เจืองมาสู่บริษัทหงมู่เวียดนามหงมู่เวียดนามเป็นคนซื้อแน่นอนท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรชาวเวียดนามจริงๆฝากด้วยนะครับเกษตรกรในประเทศไทยไม้ฮวงหัวลี่เป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยเดินตามบริษัทหงมู่ครับเรานำพาเกษตรกรสร้างเงินสร้างรายได้เงินออมก้อนโตมหาศาลแน่นอน